แต่ก่อนคนในหมู่บ้านเชื่อว่าเขาลูกนั้นมีวิญญาณเฝ้าอยู่ครับ ไม่ให้ใครเข้าไปตอนกลางคืน ยิ่งคืนดาวตกยิ่งห้ามขึ้นเด็ดขาด แล้วเขาเฝ้าไว้ทำไม ทิมถามโดยไม่ได้ตั้งใจจริงจังนัก แต่กลับได้รับคำตอบที่เยือกเย็นกว่าเสียงลมยามค่ำ เฝ้าไม่ให้คนที่ศรัทธาไม่มั่นคง เข้าไปแล้วไม่กลับออกมาครับ ประโยคนั้นทำเอาพิมนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะแผ่วเบาเพราะคิดว่าเขาคงแค่เล่าเรื่องหลอกเด็ก เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง สายตาสะดุดกับแสงบางอย่างบนฟ้า เส้นแสงยาวพุ่งลงมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะดับหายไปตรงขอบเขาทางทิศเหนือ ทิมหันขวับ เมื่อกี้ ใช่ครับดาวตก คนขับพูดทันทีราวกับรู้ว่าทิมจะถามอะไร เธอกลืนน้ำลายแม้ไม่อยากยอมรับ แต่ใจเธอเต้นเร็วขึ้นอย่างประหลาด ทั้งที่มันก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เห็นกันทั่วโลกตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่คนขับกลับพูดต่อด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา มันเริ่มขึ้นอีกแล้ว รอบนี้คงแรง ทิมเงียบไป ไม่รู้ว่าควรจะตอบกลับยังไง เธอเลือกเงียบและทิ้งศีรษะกับบก ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์